สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นชื่อคลิปไปแล้วนะว่าผมจะมาสอนวิธีการที่จะทำให้เราเห็นโพสต์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเวลาเราเข้ามาใน Facebook นะครับผมอย่างทุกวันนี้เนี่ยบางคนอาจจะเจอปัญหาว่าเล่นเฟซครั้งแรกเนี่ยเราเจอโพสต์นี้ไปแล้วนี่หลังจากนั้นพอเราเล่นเฟซอีกครั้งหนึ่งเราก็ยังเจอโพสต์เดิมอยู่บางทีเราไม่ต้องการให้มันเห็นโพสต์แบบนี้นะผมเราต้องการจะเห็นโพสต์ใหม่ๆข่าวใหม่ๆจากเพจนู้นเพจนี้อยู่ตลอดเวลาเราควรจะต้องทำยังไงคลิปนี้ผมมีคำตอบให้ครับ สำหรับแบบที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับผมจะมีทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นในแบบของสมาร์ทโฟนนะครับผมแล้วก็จะเป็นแบบที่เราจะใช้บนหน้าเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์ว่าเราจะต้องกดตรงไหนยังไงเพื่อจะสามารถใช้โหมดนี้ได้นะครับสำหรับแบบของสมาร์ทโฟนเนี่ยเมื่อเรากดเข้าไปที่แอป Facebook นะครับผมเราจะเจอแถบด้านล่างหลายๆแถบเลยอย่างเช่นแถบโปรไฟล์อะไรต่างๆนะครับผมให้เรากดไปที่แถบที่เป็นรูปขีด3ขีดนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยบางคนอาจจะเจอหัวข้อนี้เลยแต่ถ้าบางคนไม่เจอเนี่ยให้กดไปที่ See More นะครับผมแล้วก็หาหัวข้อที่เขียนว่า most recent นะครับผมให้เรากดเข้าไปตรงนั้นเลยพอเรากดเข้าไปเนี่ยเราจะเจอโพสต์ใหม่ๆที่บางคนเพิ่งโพสต์หรือว่าโพสต์ไปไม่นานเมื่อ 2-3 นาทีที่ผ่านมาเนี่ยทันทีเลยนะครับผมซึ่งวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ทำให้เราเห็นโพสต์ใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับผมสำหรับในสมาร์ทโฟนนะครับถัดมาเนี่ยสำหรับ Facebook นะครับผม Facebook จะมีทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะครับแบบที่เป็น Facebook UI แบบเก่าหรือว่าแบบเดิมนะครับผมกับอีกแบบนึงเนี่ยจะเป็นแบบของ Facebook ที่เป็นแบบ UI ใหม่นะครับซึ่งแบบเก่าเนี่ยเราจะเห็นมุมซ้ายบนนะผมจะมีหัวข้อที่เขียนว่า New Feed นะครับผมให้เรากดไปที่จุด 3 จุดด้านหลังเนี่ยพอกดเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นในส่วนของหัวข้อที่เขียนว่า most recent นะครับผมให้เรากดเข้าไปที่ most recent นั้นเลยแล้วก็มันจะทำการ เลือกโพสต์ที่ใหม่ล่าสุดมาให้เราดูเช่นเดียวกันกับในสมาร์ทโฟนเลยนะครับผมแต่ถ้าใครได้ใช้ Facebook ที่เป็นแบบใหม่แล้วแต่ว่าไม่ได้อยากจะเปลี่ยนกลับไปเป็นแบบเก่าเนี่ยเราก็ทำการกดไปที่ช่องค้นหานะผมหลังจากนั้นเนี่ยให้เราพิมพ์ไปว่า most เว้นวรรค recent นะครับผมหลังจากนั้นให้เรากด enter ไปหนึ่งที เราก็จะเจอในส่วนของ shortcut ที่ Facebook ขึ้นมานะผมเป็น shortcut most recent เพราะว่าในแบบ desktop UI ใหม่เนี่ยมันไม่ได้เป็นการโชว์ในแบบแถบด้านข้างแบบนั้นนะผมเราก็จะต้องพิมพ์ค้นหาแล้วพอเราขึ้นตรงส่วนของ shortcut Facebook นี้เนี่ยให้เรากดคลิกเมาส์เข้าไปหนึ่งทีเราก็จะเจอโพสต์ใหม่ๆแบบที่สมาร์ทโฟนทำได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวิธีก็มีเพียงเท่านั้นนะครับผมก็มันจะเป็นวิธีที่อาจจะลำบากนิดหน่อยหรือว่าอาจจะต้องกดหลายขั้นตอนนิดนึงแต่ว่าเชื่อว่าวิธีนี้น่าจะตอบโจทย์ทุกๆคนที่ต้องการจะเห็นโพสต์ใหม่ล่าสุดอยู่ตลอดเวลาแน่นอนนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนได้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สักนิดหนึ่งนะผมสำหรับช่องของเราก็จะมีอัปเดตข่าวสาร Tip and Trick แล้วก็คลิปรีวิวอุปกรณ์ไอทีต่างๆอีกมากมายเลยนะผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าเจอทุกคนในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ